เต็มตัว
เฉยๆเฮไฟอินจางวอล์กจะกินโหดยาเบอร์เซอร์
โอซีฟูเช็คโอซีฟูเช็ค
ใช่เช็คเดียวคุณกูนะ เพื่อหายตัวด้วย
เดี๋ยวปะไอ้ดันแคนอยู่หน้าไหน
โอ้โหดันแคนเกินวิ่งไปไหนวะ
ดันแคนอยู่นู่นเลย ดันแคนอยู่นู่นเลยพี่เซาอีทเนี่ยมาละ
น่าเจสเตอร์
หน้าเป็นไง
เขาเลิกเหรอ
อยู่ไกลมาก
เจตตี้
อ่าเขามีเมตรมีเมตรรวมมั้ง
เอเกตอีทเอาเอาน้ำแข็งในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมาเกตมาตุกกูตาย
มันก็น่าจะ
ออกเวทออกเวทออกเวทไปใครไปใครเอาน็อตเวทใคร
มันน่าจะเอาแทงมันน่าจะเอาแทง
ใครใครน็อตเวทไปนิดนึง มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลใครใครน้อยมา
เออ
อย่าอย่าไกลกันเยอะเรามีเลมอนนะเรามีคอมเลมอนอย่าลืมเอาเอาอีทมาเลยเรามีสิบห้าวิโฮโฮแถวนี้ เขาอยู่ซอยอีนะ
เอลไฟเซียบอล
แล้ว
มีมี
ปั๊บแล้วปั๊บแล้ว
น้ำลาย
เอาเกตน็อตอีทอย่าเข้ามาเลยอย่าเข้ามาเลยฮิวหมีอย่าเข้ามายีดอย่าเข้ามายีดยีดเลยยีดกูดับจูให้อย่ามายีดแล้วมองเวทออกกลับมากลับมาเวทก่อนกลับมาเวทกลับมาเวทมากลับมาเวทกลับมาเวทไอเกตต่อเวทในห้าสี่สามสองตุ๊ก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  สวยบุยตายโอเคออกเวทมาออกเวทใครมาใครเวทใครเวทแล้วคิดดิบิวในดงเวทคิดดิบิวในดงเวทคิดดิบิวในดงเวทคิดดิบิวไอ้เฟกเฟกเฟกทิ้งไปดิเฟกทิ้งไปเฟกทิ้งไปเขารู้เขารู้เขารู้เวทสเปซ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 เวทเขาเกตเขาเกตเขาเกตฮิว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 หน่อยฮิวหน่อยสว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 ยรับดีรับดีคิดดิบิวในดงเวทคิดดิบิวเฟกเลยเฟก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  ไอ้เกตจริงห้าวิเกตจริงห้าวิ
พระข้างหลังนะ
เอาเอาเอายีมาเอายีมาเอายีมาชาโลซอยีชาโลซอยีนะห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกตมาเกตมาตุกูแทงหมดเลยตรงนี้แทงหมดเลยสวยเวทออกเวทออกเวทออกเวทมีบอลเลนเวทมีบอลเลนเวทคิดดิบิวมาดิกูเดียวเนี่ย โอเคโอเคมาถอยถอยถอยออกมาออกมาออกมาเขาเกตหน้าเราเขาเกตหน้าเราออกเวทมาออกเวทมานิดนึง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 
ไปครับเขา
ออกเวทมานิดนึงออกเวทมานิดนึงออกเวทมานิดนึง
เขาบอกว่าสู้ไม่ได้
มันจะขึ้นนี่ว่ะมันจะเดินขึ้นโชว์
โอ้โห
เขาบอกว่าสู้ไม่ได้เอ็กดี
แล้วกันเดมอน
กับเช็คกับเช็ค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 รู้ตรงนี้ก็เดี๋ยวโดนแล้ว
กิวกูมั่วไปหมดแล้วกูกด
เซิร์ฟเซิร์ฟมาแล้วนะเซิร์ฟมาแล้ว
ไฟไม่มียา
มามากลับมากลับมาเรารู้มาแล้วรู้มาออกยีมาออกยีมาออกยีมา เดี๋ยวกูเฟกต่อไปนี้ไอ้ดังแค่นรวบจริงกูเฟก ทำไมมันกระตุกเป็นช่วงๆวะ
ใช่
อะไรวะ
โอ้ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูเฟก แหลก
โอ้รวบ
เขาเขาเขาหัวคลิกลงซอเวสมาลงซอเวสมาลงซอเวสมาลงซอเวสลงซอเวสลงซอเวส
ทำไมมันกระตุกอ่ะ
ใช่
โคโค่วาร์ป
เออตัวตัวคุณพาวาร์ป
ลงซอเวสลงซอเวสลงซอเวสมาลงซอเวสลงซอเวสมาลงซอมาลงเสามาลงเสามาฟังกูหน่อยลงเสามา มันมองไม่เห็นข้างบนลงเสาเวสมาลงเสามาไอ้ออกเสาอีดอกเสาอีดอก เสาอีดอกวันจีมาสเกลดูนะ
ตัว
สเกลเอ้ย
เฟกกันหน่อยเฟกกันหน่อย
แรดหรือเปล่า
แรตเตอร์
ออกเสาเวสมาออกเสาเวสไอ้เกตเวสเวสในห้าสี่สามสองหนึ่งไอ้เกตมาเกตเวสมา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 สวยหูคลิกตายคาหูคลิกปะไม่ตายไม่เป็นไร ไม่เป็นไรออกเสาเวสไปลงไปลงไปลงข้างล่างไปแทงระวังโดนชาโลแทง แทงลองดูชาโลเขาเขารู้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 เขามองแล้วเดฟเดฟเดฟสวยเดฟสวยเดฟสวยมาก
จัดตัวใหญ่เดี๋ยว
กูหัวกูหัวกูหัวกูเดฟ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 เฮ้ยเหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมามันหมดแล้วมันหมดแล้วเหยียบขึ้นมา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  north west ลูก north west ไว้ลูกเอ้ย north east ดีกว่า north east ดีกว่าลูก north east ไว้ไอเกต north east ในห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกต north east มา north east มา north east มาใหญ่ๆเลย
เบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่ม ที ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู
มาเข้าหลัง
ที ดับเบิลยู นาดงเอานาดงเอานาดงอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันดอนพุท ที ดับเบิลยู นาดงไอ้ที่นี่มันรู้ไอ้เย็ดแม่เพอมากน่าจริงโอ้โหไว้โอ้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 โหฮิวฮิวเคาน์เตอร์หน่อยฮิวหน่อย เคาน์เตอร์หน่อย
โอ้ยด้วย
มันเหลือกี่วินะ
ระวังระวังการระวังการ
โคตรแรงเลย
เธอรีเวลแปดยา
วันจีนวันจีนข้างหลังวันจีนมาข้างหลัง
มาจีนข้างหลัง
มาข้างหลัง
ลงซอยอีมาลงซอยอีมา
เนี่ยเนี่ยมาข้างหลังแล้วถึงแล้ว
เกต ห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมาเกตมาหมาตัวนึงหมาตัวนึงรอเลยรอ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 
ลงแล้ว
เขาไม่ได้ดิสเมาส์อ๋อเขาเพิ่งดิสเมาส์เอ้ยเราปัดไปเวทดิพี่
ออกสเวทออกสเวทข้างบนมาข้างบนออกสเวทมาอ่า reset position ก่อนออกเวทไปออกเวทไปออกเวทไปออกเวทออกเวทแทงกลับมาแทงกลับมากูจะ reset position โอเค
ฮากุน่าอยู่นอตอี
โอเค
ลงมาแล้วมันลงมา
กูเฟง
มันเริ่มลงมา
แม่กระตุกจังวะออกเวทออกเวทไปออกเวทไปนิดนึงออกเวทไปนิดนึง
พี่เปิดแล้วพี่
ไม่
ถ่ายแค่คลิปไอ้อัดแค่คลิปแต่มันไม่เป็นไงปกติอะไรอ่ะมึงมั่ว
อะไร
ด่าแต่เนี้ยกูด่าเลยมึงโดนแน่
พ่อพ่อหน้า
ชาโลนอตอีท
ผมทำไมนี่
มาไหมไอ้แดนแค่ร่วมหน่อยชาโลชาโลนอตอีทเนี่ยห้าสี่สามสองชาโลพอชาโลพอชาโลพอ
บอกไว้บอกไว้บอกไว้
ตัวตัวตายอยู่ตายอยู่แทงตายอยู่แทงมันตายอยู่
เดมอน
กลับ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 ไอเดมอนได้เดมอนได้เอ้ยฟังกูนะเดมอนเหยียบขึ้นมาเดมอนเหยียบขึ้นมาเดมอนเดมอนเหยียบขึ้นมาเดมอนเหยียบขึ้นมาเขาเก็บไปแล้วเขาเก็บชาโลไปเดมอนเหยียบขึ้นมาลุกไป north east ไปนอตไปที่ north east ไปที่ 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 north east เก็บ north east ในห้าสี่สามสองหนึ่งเก็บมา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 ไปเมช้าลงซ้ามาลงซ้ามาลงซ้าเวทมาลงซ้าเวทมานิดนึง
เขาถอยเขาไม่มอง
โอ้โหไว้ดูดูข้างหลังกูก่อน
มันลงนะมันทางเสามันจินลง
โอเคโอเคออกออกเวทไปออกเวทไปออกเวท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 เดฟต่ออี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 โอเคออกเวทมาออกเวทมาใคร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 เวทมาใครเวทมาใครเวทยาวๆเลยใครเวทยาวเพราะว่าน็อตอีทมันมีเกตแล้วออกเวทมาใครเวทยาวๆใครเวทยาวน็อตอีทมองน็อตอีทมอง
เหี้ยอะไรวะ
ใครมาใครเฮ้ยเกต
ใจเลยที่
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ออกเวทมาออกเวทมาเคลียร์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 น้ำแข็งหน่อยออกเวทมาอีกนิดนึงโอ้
จะดุ้งเลยเมื่อกี้
ได้แค่เฟกหน่อย
ต้องหาแทงดูไว้เลยจริง
เอาเดฟแล้วออกเวทมา
จะเข้าแล้วนะ
ออกเวทมา
มองมอง
เคาน์เตอร์น็อตไอ้เคาน์เตอร์อีทแต่บ้ามาเคาน์เตอร์อีทในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์มา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
กลับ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 เวทกลับเวทกลับเวทกลับเวทเลยกลับกลับเหยียบเวทมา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 เหยียบเวทเหยียบเวทไปเลยเหยียบเวทไปเลยกูมีจูอยู่เหยียบเวทมาแล้วเดฟน็อตอีทไว้เดฟน็อตอีทเหยียบเวทมาเหยียบเวทมาเรื่อยๆเหยียบเวทมาเรื่อยเหยียบเวทมาเหยียบเวทมาเหยียบเวทมาเฮ้ยคิดิวินาดงคิดิวินาดงตัวเฮียนี่เสายีตัวเดียวนี่หลุดมานี่จับตะแนนเลยเออรอ รอเลย
ไปนอนนะพวกฮาคูน่ามันมันอยู่นอตพี่
ใจ ห้า สามสองใจอีใจอี
ฮาคูน่าจะเข้าแล้วฮาคูน่าจะเข้าแล้ว
รอเดฟเลยรอเดฟรอเดฟรอเดฟ
วันจินมานะขวาขวาล่างขวาล่าง
ฟังกูนะลงลงลงไปลงมาล่างแทงรอเดฟ
มันถอยล่างมันถอยล่างวันจิน
แทงรอเดฟกูดรอปจูแทงรอเดฟฮิวหน้ารับรับหน้า
มอนเดมอนเดมอน
รับหน้ารับหน้ารับหน้าสวยฮิวหน้าสวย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 ลงไปลงไปเลยลงไปเลยวันจีนอยู่ข้างบนอีทป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
วันจินอยู่อีทครับ
ชาโลแทงชาโลแทงไม่ไม่แม่งอยู่ไกลว่ะเอาวันนี้อยู่อีมาแล้ววันจีมาแล้วกลับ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 ลงมาลงมาลงมาไอ้เหี้ยมันสูงจังวะตรงนี้
ต้นไม้มันสูงมาก
อ้อมนอตได้นะพี่นอต
เฮ้ยลงซ้อมมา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 
สัตว์มันจินนี่เสือกจริงแม่งต้องโดนสักที
ลงซ้อมมายาวๆลงซ้อมยาวๆไอ้ปิดปิดปิดชื่อหน่อยไอ้ไอ้คัตเตอร์ลงมาโหมีสเกลวันจินมามาจะไปเอาหลังวันจินเสือกนะไอเวน
เอาเอา
พี่ผาใช้บินรองเท้า
ลงเซาไซลงเซาไม่เป็นไรดิดมาตะกูดิดมาตะกู
พี่พาวาร์ปจัดเลย
ออกยีมาเออมันไม่รู้เป็นเฮียอะไร
เน็ตทู
วันจริงลงจะลงจะลงโชคพี่จะลงโชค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 
เก้า
ทีพี่
ในเกตนอตเวสชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมาเกตมาสวยออกอีไปออกอีไปออกอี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 แล้วรอเดฟรอเดฟหน่อย
ถอยมา
รอรอเดฟรอเดฟออกอีมามามาคุณหน้าเฮ้ยโหโหโหเวทนึงโหเวทนึงโหเวทนึงคิดิวินดงคิดิวินดงมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลอย่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลคิดิวินดงคิดิวินดงเราอีทอะอีทอะเออ
เฮ้ยถอยถอยไปไกล
ข้างหน้ามันอยู่ลึกเลยว่ะเฮ้ยมันรู้ได้อะไรเนี่ยอ๋อมันรู้โอเคเรารู้นี่หว่า
มันรู้มันรู้มันรู้พี่
เลยมันรู้ไปก่อน
รู้แข่งกับมันอยู่
คิดิวิว
ต่อไปเยอะนะ
เฮ้ยบาเลเตอร์นอตเวสเกตนอตเวสตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้รอเลยเกตนะห้าสี่ไอ้เกตเกตเร็วๆมันติดตันอยู่
ตัวใหญ่มันตัวใหญ่
ว่ะไอ้เหี้ยกดยากลับกลับกลับ
วางวางวาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่งจุดสามองศามา
มันมองไม่เห็นนะ
มันไอ้นี่แม่ง
แทงเข้าแทงอะ
พวกเพิ่มมันมาแคปเลย
รอแป๊บนึงนะ
ข้างบนหักคนหน้านะ
เฟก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 แค่ไหนดิ
ไม่มีเฟกไม่มี
อ่ะโอเค
แกะเทือน
เรา
มันจีนอยู่อีทมันจีนอยู่อีทมันเอ๊ะลงมาก่อนดิลงมาก่อนลงมาก่อนลงอีทลงซ้อมก่อนพออีทมาก่อนจับได้ปะ
แทงฝากดูครับคนหน้าคนนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับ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 
มีเฟกนะ
เฟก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 มาเฟกฟอร์เวสมาเอ้ยนอร์เวสเออเดี๋ยวลงซ้อมมาลงซ้อมมาทุกคนลงซ้อมมาดึงดึงลงมาเขาต้องต่อยเขาต้องต่อยเราเขาต้องเขาต้องต่อยแทงกลับมาแทงกลับมา
นี่มันจ่ายมั่วมากเลยพี่นี่อะไรของมันวะ
กูกลัววันจีนลงเว้ยแป๊บนึงนะ
ก็จ่ายไปเลยคนนึงอะ
ชาโลนอร์เวสห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกตมาโอ้ยเย็ดแม่มันรวบกู
เดี๋ยวมันก็จะไป
เดี๋ยวลงไปลงไปมันต่อยกูมันต่อยกูมันต่อยกู
กับตัวครับกับตัวครับ
ดรอปจุดตรงกลางลงซ้อมมาลงซ้อมไปลงซ้อมลงลงข้างล่างไปลงข้างล่างไปรีบลงรีบลงอย่าโหชก รีบรีบลงรีบรีบลง
มันยังไม่มันยังไม่ได้จ่ายนะมันยังไม่
ลงลงไอ้ลงมาเวทออกมาเวทออกมาเวทออกมาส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 เวท
มีเฟกมีเฟก
ออกมาสเวทเฟกไปเฟกไปเฟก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 งานเฟกเฟกเฟกไปลงสเวทมาลงสเวทมาลงสเวทมาออกเวทมาออกเวทมามาเทิร์นมาเทิร์นมาตากูไล่ตัดเทิร์นมาออกเทิร์นมาน็อตอีทเอ็งเกตน็อตอีทดีฟในห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตอีทมาน็อตอีทมาน็อตอีทมาใหญ่ๆเลยตรงเนี้ยสวยออกสเวทไปออกสเวทไปลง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 ไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
เจ๋งแล้ว
ฝากรู้หน่อยครับ
ที่ดีบีโดงมีบ้างไม่มี
จ่ายไม่
แทงฝากรู้ได้แทงพอเติมไม่หยุดเนี่ยสนุกเลยกูบอกเลยปั๊มเงินโอเคเฟกเฟกเฟกน็อตเฟกน็อตเฟกน็อตไอ้แทงแทงเข้าไปเลยแทงแทงขึ้นไปน็อตเวสทุกคนมามาอีททุกคนเอ้ยเดี๋ยวเราลงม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 าลงซ้อมมาลงซ้อมมาลงซ้อมมา
อ่าวันจีเข้าน็อตอีทวันจีน็อตอีทวันจีน็อตอีท
จะได้แล้วล่ะ
อะไรวะนี่
เย็ดแร่
เย็ดแร่
เฮ้ยนี่ลงมาลงมาลงซ้อมมาลงซ้อมมาเดี๋ยวขึ้นมาเรื่อย
เหมือนอารมณ์เหมือนวันวีวันแล้วเข้าตัวใครฝั่งใด
ๆสแต็กกูสแต็กกูสแต็กกูคัตเตอร์มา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 อีทมาอีทมาอีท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 กว้างๆหน่อยอย่าไปเฉียวอย่าไปเฉียวอย่าเราหลบชื่อหน่อยหลบชื่อหน่อยดิสเมาส์ดิสเมาส์มันดันลงมาล่างขึ้นมานอตนอตอีทโอเคบีมานอตเวสบีมานอตเวสนอตเวสในเกตนอตเวสในห้าสี่สามสองหนึ่งไอเกตมาเกตมาเกตมาตุกุตุกุตุกุสวยลงต่ออีไปลงต่ออีไปลงต่ออีไป เฮ้ยเอ่อ
ไม่มีขับ
กูรู้เองเฮ้ยฝากรู้หน่อยดิ
โอฮากุน่าให้อยู่
เดมอนให้เดี๋ยวเดมอนให้ถ้าโดนอ่ะดูไว้อยู่
ได้บ้านนอตอีทอ่ะเอ้ยไม่ต้องกลับกลับกลับมาไม่ต้องไล่กลับมากลับมากลับมา
ฝากโฮ
ซอเวสมีปะ
ฝากรู้แล้วครับฝากรู้
เอ้ยเกตซอเวสในห้าสี่สามสองไอ้ที่นี่หลงไอ้ที่นี่หลงจ่ายเลยจ่ายเลย
เขาบอกว่าวีโรสแบ็คแล้วนะโอเค
ฮากุน่ามันมันเมาอัพแล้วพี่
เขายอมแล้วเขายอมแล้ว
ออก
ไอ้พวกกระเบอร์
แม่เราไม่ตายเลยว่ะมามามาพอพอพอผมได้มันจีนด้วยว่ะ
เอามันเอาเพิ่มมาแคปอะแม่งเดมอนโคตรยาว
ไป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 ประสาทดูประสาทจะไม่ถูกเทค
ประสาทโดนทุบไปแล้ว
มันเทคไปแล้วแต่ยังไม่เปิดไม่รู้มี
ยังยังยัง
สเกลเปิดหรือเปล่า
ไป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 แล้วตัวกูสามเอ็มเลยว่ะ
เราผมหนึ่งจุดห้าเอ็มอะครับแบบเบิ่มเบิ่ม
ไอ้แค่มันกูเล่นแล้วเซ็งว่ะมันกระตุกเป็นที่อะไร
ของผมสองเอ็มครับ
โคโค่วาร์ปจัดอะอยู่ดีก็ฟุบไปนู่นเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กูงงกับฮากุนาที่ผมไม่มีแคปจะแบบลง E ไปเรื่อยๆอ่ะ
คอเลอร์วาร์ปได้อะคิดว่าไง
มันบุ้ยโคตรแรงนะผมบอกให้
เบิร์ดเลตแม่งเดินมา E
ก็มี E มา
อุ้ยอะไรผมบอกแล้ว
สองวิมี E มาอีก
ผมบอกแล้วแล้วผมดูแลข้างหลังเอง ไม่ทิ้งแน่นอน
เอาแต่ที่เติมแคปสวยป่ะ
ประสบการณ์บ่งบอกว่า
บอกว่าบอกว่าแคนไฟดีวีดีพีเอสไม่ฟอลโล่เลยบอกงี้
เฮียต้องกดต้องกดตามหนีไอ้บุ้ยอะ
ใช่
ก็น่าจะเหมือนเป็นเวที่สั่งไอ้เหี้ยเด็กเด็กนั่นน่ะกล้วย
เดฟเราไม่ให้
เออเมื่อเช้าเนี่ย
บอกให้
อ่าผมเข้าน้ำก๋วยเตี๋ยว
กล่องไปแล้วครับ
อี
เออ
อาจจะไม่เก่งมากแต่เล่น
ผมไม่สาต้องเจ็ดวันน้ำจุ่มก๋วยเตี๋ยวอีก
ไม่เมื่อวานเพิ่งไปสระมา
กรอบเปิดแล้ววันจินเปิด
อุ้ยเจ็ดจุดสามตัวนี้ด้วย
อยู่ข้างในครับ
ดักมาดิ
เอาบัตรอวารอนหกจุดสอง
มันมีธนูธนูเจ็ดจุดสาม
ตีรีบตีรีบตี
จินลงเลยกัน
มันมันมันล็อกเอามันล็อกเอาอยู่มันล็อกเอาอยู่
ล็อกเอาอ่ะ
ใช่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 
คิวใส่วัน
ลงเสือดิลงเสือเฮ้ยโดนโดนมันเอ้ยมันหนักมันหนักสวยสวยสวย
หนักมันหนักมันหนัก
เรียบร้อย
ออกไม่โดน
เด็กตัวดิยังไงเนาะเอามาเหี้ยห้าเอ็มมึงเอาไปหมดเลยนะแต่มึงกาเลย
เยอะนะไอ้สัส
เกียร์กาเกียร์การะวังถังด้วยระวังถังด้วย
โอ้ยถังถัง
เกียร์กาเกียร์กาเกียร์กาใจเย็น
รู้เพลินๆเกินห้ามใจ
ไม่ยิงทำเว้ย
หาตังค์ซะบ้าง
ปัดเดเทตัวตัว
บัตรเลเตอร์มาละเกา
ไอ้นี่วะกูหนักเดินแบบตัวใหญ่อะเป็นไงเดินแบบกินกาแคส
ทำไมไอ้สกิลอีคนไม่กระเด็นวะ
ใครมันเปิด
ไอ้เปิดแท็ก
รับอยู่รับรับหลายโชคอยู่
กินพายเลยได้ปะจริงได้พายมา
กินเลย
แต่ของ
กินไปเลย
มันพกแท็กกิ้งมาทำไมวะเนี่ย
เท้า
ฮะ
ผมแล้ว
ขอเติมแคปสุดท้ายสวยปะ
เหมือนกัน
ก็สวยเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
เห็น
สวยครับสวยสวย
ประสบการณ์มันบ่งบอกดีมีตัวอย่างให้เห็นนะ
ได้ตัวอย่าง
ผมมาบองคุงวันนี้สด
ลูกเตะแข้งประสานนะรู้จักปะ
ๆแข้งแตกเนี่ยเตะกันเอง
มอนเรามันตึงเกินว่ะคุณอะถึงจะไม่ได้เขาจะไม่ได้เก็บเลย
เองว่าเขากลัวเดมอนเราดิไอ้แต่ตัวอย่างเขาเอ็นเกตเขาเอาเพิ่มมา
ไปกดแท็ก ปาร์ตี้คนมันเยอะมากมันเลยไม่ขึ้นสองล้านห้า
เอากวางมดมานะผมเอากวางมดมาใครหนักเทกู
แบบนิดนึง
ตรงนี้มีเซิร์ฟสเกลย่องมาตีมันได้นะ มันเอาตัวถูประตูแวะ
หืมคนเรียกมึง
เดี๋ยวผมมาบอก
ครบแล้วใช่ปะไปกลับบ้านเจ๋งมากทุกคนสุดยอด
ไอ้ทำไมมันไม่มาแต่ดี
อ้าวโนว่าโอ้โหน้องใส่เหล็กเหล็กมานี่
รับตีแท็กกิ้งครับห้าคน
มาเดมาเดโกโก้
ครับ
ไปด้วยครับแท็กกิ้งไปด้วยครับ
ตีแท็กกิ้งมันจะมาสู้ตี สี่จุดหนึ่ง ได้ไงวะคุณมาบอง
เออ
ยังไงยัง
เหลืออีกสามเวลมันจะมันจะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
สิบห้า เอ็ม สี่คน
เดี๋ยวก็รู้
ขายเสร็จขายออกมาแล้วด้วยนะเดี๋ยวรอรับเงินเลย
รอรอรอดาด้าเวลหกสิบก่อน
ดาด้าคุณภูน
เหลืออีกสามเวล
ไอคิว
เนี่ยสามคนเมื่อไหร่
คุณไน ท์ไปเปล่าเออเป็นไง
เออ
เออเนี่ย
ปกติวันนี้นอนดึกนี่ปกติอ่ะ
คุณไหนหยุดเหรอพรุ่งนี้
ไม่สิ
อยู่ดึก
คุณคุณไอทำงานแล้วปกติก็ว่างอยู่
บอกว่าเป็นเจ้าของตลาดฮัลโหล
อ๋อ
ปกติคุณไหนเล่นรอบสุดท้ายห้าทุ่มไง
เป็นเจ้าของตลาดนะเว้ย
หมายถึงว่าไปนอนกันนะแปดโมงเรามีแมส
เออ
อยู่ยาวไอ้นอนไม่หลับรอนอนไม่ตื่นแน่
เช้ากูเหมือนพี่เช้า